นะครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ อ่าในช่วงเช้าช่วงสายๆครูก็เปลี่ยนมือเบรกหน้ามือเบรกหลังนะครับ แล้วก็เก็บงานกระปุกไม้สายไม้ นะเปลี่ยนยางนอกยางในล้อหน้าเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรพวกนี้แล้วก็กลับเพลาที่เขาใส่มาผิดให้ถูกต้อง นะครับ ทีนี้มาช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมาดูกันต่อว่ารถคันนี้ตามที่พี่เจ้าของรถเขาแจ้งมาว่าเวลาเขาเติมน้ำมันเบนซินเต็มถังหรือเติมเยอะๆเนี่ยเขาจะได้กลิ่นน้ำมันเบนซินแล้วก็เห็นน้ำมันเนี่ยมันหยดออกมา ซึ่งวันที่พี่เขามาขอปรึกษาครูเนี่ยคือครูก็ตอบว่า ถ้าอาการเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเดาว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะครูหรือช่างที่ไหนเนี่ย ก็จะต้องตอบว่าโอลิงปั๊มเนี่ยมันรั่ว นะครับหรือมันอาจจะเกิดจากอะไรครับตรงท่อตรงนี้มันอาจจะแตกร้าวก็ได้แต่ส่วนใหญ่ครูคิดว่าน่าจะตอบว่าเป็นที่โอลิงปั๊ม ทีนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะทีนี้ก่อนจะถอดเนี่ยคือครูก็ต้องให้ความรู้และหลักการที่ถูกต้องว่าการจะถอดปั๊มเนี่ยปลดสายเนี่ยต้องทำอย่างไรอ่านะครับ ในขั้นแรกเลยนะครับอ่าพี่ปุ้ยไปอยู่ฝั่งนู้นครับ นะโดยหลักการที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเราไปอบรมเนี่ยนะครับวิทยากรที่บริษัทเขาก็จะแนะนำเราว่าเราจะต้องทำการลดแรงดันหรือระบายแรงดันปั๊มที่มันค้างก่อน ด้วยการปลดปลั๊ก นะอ่าปลดปลั๊กอันนี้คือครูก็ไม่ได้เสียไปแน่นหนาอะไรนะครับอ่าปลดปลั๊กพอเราปลดปลั๊กออกปุ๊บเขาจะให้เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วติดเครื่อง อันนี้คือครูอธิบายนะเปิดสวิตช์กุญแจแล้วติดเครื่องเพื่อ ลดแรงดันที่มันค้างอยู่ในสาย นะฮะส่วนท่านใดจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามอันนี้แล้วแต่แต่ครูพี่ปุ้ยเนี่ยเวลาสอนนักเรียนลูกศิษย์ครูคือครูต้องอธิบายอย่างนี้ถูกไหมครับ ส่วนเวลาท่านปลดปลั๊กแล้วเนี่ยท่านติดเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์จะติดได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึงใช่ป่ะครับขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของปั๊มกับเครื่องยนต์ของท่าน ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดเครื่องยนต์มันติดได้ก็ให้มันติดไปจนมันดับใช่ป่ะครับเพราะว่าปั๊มมันไม่ได้ทำงาน จากนั้นให้เราปลดสายน้ำมันจากปั๊มไปหัวฉีดของตัวเนี่ยเวลาจะปลดสายก็คือใช้ไขควงปากแบนหรือใช้เล็บท่านเนี่ยทำไมครับกด กดตัวนี้นะจะได้เสียงดังกริ๊บพอกดเสร็จปุ๊บให้เราดึงสายออกอ่ะดึงออกครับเพราะครูกดไปแล้วครับแล้วแค่มาเสียบคาไว้เฉยๆนี่ออก มันก็จะไม่มีน้ำมันพุ่ง จากนั้นให้เราปลดนะครับหรือคลาย ตัวที่ล็อกรุ่นนี้จะใช้ล็อกอย่างนี้นะครับ มีน็อตหัวเบอร์สิบสี่ตัว คลายออกทั้งสี่ตัวแล้วก็ยกออกไป อ่ะทีนี้พอยกออกไปเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวครูให้พี่ปุ้ยเป็นตากล้อง เรามาดูว่ามันเป็นไปตามที่ครูสันนิษฐานหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นปั๊มของเทียบนะไม่ใช่ปั๊มแท้นะครับอ่ะครูคลายน็อตสี่ตัวครูแผ่นล็อกออกไปเสร็จครูก็ยกปั๊มขึ้นมาครูก็บอกพี่ปุ้ยอันนี้ปั๊มเทียบแล้วเราน่าจะเปลี่ยนกรองให้เขาด้วยเนี่ย ชัดเจนไหมครับ
อืม
เห็นไหมนี่รอยนะอันนี้คือครูไม่ได้ทำให้เกิดรอยนะครับแสดงว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาเปลี่ยนปั๊มของเทียมใส่เข้าไปเนี่ย เขา ทำไมครับ
ไม่ได้กด
ใส่ปั๊มโทษใส่ โอลิงปั๊มตัวเนี้ยไม่เข้าตำแหน่ง ทีนี้ครูอธิบายต่อทีนี้บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเวลาเราไปซื้อปั๊มเนี่ยใช้ของบางยี่ห้อบางรุ่นเขาไม่ได้แถมไอตัวโอลิงมาให้ พอไม่แถมมาให้ของเก่าเนี่ยมันโดนน้ำมันเบนซินโดยเฉพาะพวกโซฮอล์ใช่ป่ะครับนานๆเข้าโอลิงตัวนี้มันจะทำไมครับมันจะบวม
บวมแข็ง
พอมันบวมปุ๊บเวลาใส่เนี่ยมันทำไมครับเนี่ย
ใส่ยาก
มันจะใส่ยากมันจะปิ้นนั้นบางร้านหรือบางคนก็มักง่ายก็ทำไมครับยัดยัดใส่ใส่ไปเวลาจะขายให้ลูกค้าเขาก็ไม่ได้เติมน้ำมันเต็มถังนี่ใช่ป่ะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะ ผมว่าขออนุญาตเอาตัว อะไรนะตัวปั๊มออกนะครับทีนี้ครูก็บอกกับพี่ปุ้ยว่าจริงๆเราออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราน่าจะทำไมครับ
เปลี่ยนไส้กรอง
เปลี่ยนไส้กรองให้เขาไปด้วยเลยใช่ไหมครับอันนี้แล้วเรามาลุ้นนะ ว่าไส้กรองมันจะเป็นอย่างไร
อืม
นะฮะบางยี่ห้อมันก็ออกง่ายนะดึงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดมันก็ออกบางยี่ห้อมันก็ออกยากต้องหาตำแหน่ง
ออกมาแล้ว
นะวันที่พี่ปุ้ยไปรับรถมานะครับก็
โอ้โห
นะ น้ำมันมันน้อยนะก็ให้เติมไปห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่ก็อีกประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วครูก็จะล้นตรงนี้แล้วสังเกตว่ามีน้องหนิมด้วยเห็นไหมครับเนี่ยน้องหนิมเนี่ย
เต็มเลย
เนี่ยน้ำเข้ามาขังนี่คือสภาพตัวไส้กรองนะครับ รุ่นนี้ถอดเปลี่ยนไส้กรองได้อยู่นะครับ อ่ะครูถือโอกาสสอนไปเลยนะครับให้ความรู้ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะปลดไส้กรองออกนะครับ นี่นะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่สองเขี้ยวหนึ่งสองให้เราง้างเขี้ยวล็อกมันหน่อยนึงนี่ง้างใช้นิ้วเราเนี่ยแล้วก็บิด อ่ะแล้วไส้กรองก็จะออกมาอย่างนี้นะ พอไส้กรองมันออกมาเสร็จก็อย่าลืมครับมันมีอะไรครับ
โอลิง
โอลิงปั๊มนี่
ตัวหนึ่ง
โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยออกไปซื้อไส้กรอง แล้วครูก็จะทำความสะอาดตรงบริเวณตรงนี้นะตรงฝาถังตรงนี้แล้วก็จะเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับ อันนี้คือโอลิงปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหรือโอลิงปั๊มติ๊ก แต่ที่ซอง part อะไรเขียนว่าอะไรครับ
โอลิงปั๊มน้ำมันเครื่อง
โอลิงปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคนะชัดเจนนะครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้พี่ปุ้ยก็วิ่งออกไปซื้อไส้กรองปั๊มตัวใหม่มาให้ครูแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นปั๊มของเทียบ ครูก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยซื้อไส้กรองเป็นของธรรมดามานะครับราคาแค่หลักสิบบาทอ่ะ เดี๋ยวครูมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยต่อนะครับ อ่าตรงตัวไส้กรองเนี่ยนะครับมันจะมีโอลิงอยู่ ทีเนี้ยไส้กรองอันเก่าเนี่ยมันจะมีโอลิงค้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เอาโอลิงอันเก่าเนี่ยออกคืนไปพร้อมกับไส้กรองอันเก่า จากนั้นไส้กรองอันใหม่เนี่ยเขาจะมีโอลิงตัวใหม่มาให้นะครับท่านจะเอาโอลิงใส่ไว้ตรงนี้หรือท่านจะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ จากนั้นก็นำตัวไส้กรองไปทำการประกอบติดตั้ง นี่นะใส่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็บิด ถ้าอย่างนี้นะคือบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับทวนเข็ม เนี่ยไส้กรองก็จะเข้าไปล็อกอยู่อย่างนี้ นะพอไส้กรองโอลิงเข้าไปล็อกตามตำแหน่งเรียบร้อยปั๊บ ตรงนี้คือครูก็ทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งนะครับพอถ้าขูดมากๆเดี๋ยวสนิมมันจะร่วงลงไปเท่าที่จะทำได้ เราก็นำโอลิงตัวใหม่มาทำไมครับ มาใส่ ท่านจะเอาโอลิงเนี่ยใส่เข้าไปกับตัวอะไรครับปั๊ม หรือท่านจะเอาโอลิงมาวางก่อนแล้วค่อยใส่ปั๊มก็แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับได้ทั้งสองวิธีแล้วแต่เราจะชอบอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาใส่ไปอย่างนี้เราก็ใส่เข้าไป เนี่ยนะครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะครับนะ แต่ที่แน่ๆคือพยายามอย่าให้มันโดนน้ำมันเบนซินก่อนกันแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะบวมนะครับเนี่ย แล้วเราก็ทำไมครับนำไปประกอบไปติดตั้ง นะเดี๋ยวตอนครูใส่ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับหลังจากที่ครูประกอบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าครูก็เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบสายน้ำมันเข้าไปเสร็จนะครับก็ของเก่าเนี่ยน้ำมันเบนซินมันไม่เยอะครูก็ได้ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปซื้อแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดตามที่วันนั้นพี่ปุ้ยเขาก็เติมมาทีนึงแล้วนะครับ นะเติมไปเนี่ยเจ็ดสิบบาทยังเติมไม่หมดนะครับเดี๋ยวครูเปิดอ่ะพี่ปุ้ยเปิดเลยครับเปิดฝาช่องเติม เนี่ยนะเราเติมน้ำมันไปจนกระทั่งเนี่ยน้ำมันมันท่วมตรงที่ปลายหัวจ่ายมันจะลงไปได้นะครับเพราะรุ่นเนี้ยมันจะมีเหล็กกั้นเอาไว้ไม่ให้หัวจ่ายเนี่ยทิ่มลงไปโดนที่ก้นถังเนี่ย เดี๋ยวนะเนี่ยเติมจนเนี่ยแทบจะล้นแล้วนะครับอ่าโอเคนะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ มีน้ำมันเบนซินรั่วอีกไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้ไม่มี
ก็แสดงว่าที่ครูสันนิษฐานไว้เนี่ย นะครับมันถูกต้องก็คือมันเกิดจากโอลิงของตัวปั๊มเนี่ย มันมีปัญหาใช่ไหมครับเขาใส่มาไม่สนิท นะ ก็เราก็วินิจฉัยถูกต้องและเราก็แก้ปัญหาได้สำเร็จเรียบร้อย นะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับเก็บเอาไว้เป็นแนวทางในการคิดวิเคราะห์เบื้องต้น ส่วนรถคันนี้ไอ้ท่อที่ใช้สวมตรงเนี้ยเวลาเกิดพนักงานปั๊มเขาเติมน้ำมันเบนซินล้นหรือเกินเนี่ยแล้วมันจะไหลทิ้งลงพื้นเนี่ย
ไม่อยู่
อันเนี้ยคือไม่มีมานะครับตั้งแต่ทีแรกแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
นะครับ โอเคนะฮะชัดเจนนะครับน้ำมันเต็มถังไม่มีคราบอะไรไหลออกมานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ